เที่ยวสวนของคุณพ่อสำเร็จคุณแม่บุญมีนะคะ ไปดูสวนพริกสวนกระหล่ำนะคะ จะไปติดตามชีวิตของคุณแม่บุญมีนะคะ เรามาติดตามชมเลยค่ะ ไปดูที่สวนนะคะ เจอกันที่สวน
<laughs>
เอาอย่างนี้เอาไหมคะ
ไม่ไม่อยากจะเอานะ
ยอดมันไม่ไม่เก็บ
ไม่เก็บค่ะมัน
เอาแต่แขนงแบบนี้
จ้าจ้าเนี่ย
นี่นะคะ แขนงแบบนี้เก็บแขนง
จะเอาไหมเนี่ย เนี่ย
อ๋อ
ที่จริงจะเอาหน้าจะเอาไหมเนี่ยอ่ะ
เออ
หน้าจะเอาไหมเนี่ยอ่ะ
อย่างนี้ใช่ไหม
อืมอืมอืม
ยอดมันเอาไว้ให้มันออก
อืมให้มัน
ออกลูกออกหลานใหม่
อืม เก็บพอพอละเก็บขึ้นไปพุ่นละ
สวนผักหวานของแม่บุญมีพ่อสำเร็จนะคะ อ่าพลอยก็เพิ่งเข้าใจว่าทำไม ปลูกผักหวานจะต้องมีต้นตะขบ เขาบอกว่าต้นตะขบเป็นพี่เลี้ยงของต้นผักหวาน เพิ่งจะรู้นี่แหละค่ะ เพิ่งจะรู้นะคะ การที่ปลูกต้นผักหวานจะต้อง มีต้นตะขบเป็นพี่เลี้ยงด้วย ถ้าหากไม่ปลูกไม่ปลูกต้นตะขบ เขาบอกว่า มันจะไม่โต มันจะตาย ต้นผักหวานจะตาย อันนี้เป็นความรู้ใหม่ค่ะ หากใครอยากทำเกษตรนะคะ ปลูกผักหวานขายจะต้องปลูกต้นตะขบอย่างนี้ด้วยนะคะ เป็นพี่เลี้ยง เป็นร่มเป็นเงาของ ต้นผักหวานนะคะ วิธีเก็บ อ่า ช่วงนี้ยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะ เพราะช่วงนี้มันแล้ง ช่วงนี้มันแล้งนะคะ
บอกว่ามาเบิ่งตัวนี้
นี่นี่นี่นะคะ เรามาดูต้นนี้นะคะวิธีเก็บ
ดูต้นนี้กันค่ะ
วิธีการเก็บนะคะ
เนี่ย
ต้นผักหวาน
มาดูมาดูแขนงมันเยอะไหมเนี่ย เนี่ยดูดู
อ๋อ
เนี่ยว่าจะเอามันทิ้งแล้วนะเนี่ย
ต้อง ต้องเก็บแขนงแบบนี้นะคะเก็บแขนงแบบนี้นะ
เนี่ยแขนง จ้า
อืมอย่างนี้เลย
เนี่ย
เนี่ย ยอดอย่างนี้ใช่ไหม
จ้าเนี่ยเนี่ยเป็นแบบนี้
โอ้ นี่นะคะ ยอดผักหวาน
จ้า
คุณแม่ปลูกไว้ตั้งหลายไร่เลยนะคะ
เนี่ย
เนี่ยเป็นเกษตรเลยนะ
ไม่ใช่ไร่นะ
ใครสนใจที่อยากจะมาเรียนรู้วิธีการ ปลูกผักหวานเลี้ยงผักหวานยังไง มาหาคุณแม่ได้นะคะ ที่บ้านชวนชม
<laughs> ชื่นชมหมู่สิบ
ชื่นชมหรือชวนชม
ชื่นชมค่ะ
อ๋อบ้านชื่นชม
ชื่นชมหมู่สิบ
จังหวัดมหาสารคามค่ะ
อ่า
อันนี้ครูพลอยก็มาเยี่ยมคุณแม่กับคุณพ่อสำเร็จนะคะ มาถ่ายทำชีวิตของท่านนะคะ ท่านทานดีบูนและดีขึ้นนะคะพลอยก็ตามมาดูนะคะ ตามมาสัมภาษณ์
ตรง
และก็ได้มาชมสวนของ
ท่านตรงหลายโต เพราะว่าเฮาบอน
คุณพ่อสำเร็จด้วยคุณแม่บุญมีด้วยนะคะสวนผักหวานท่านนะคะ
ได้ เฮาบ่ได้พูดใบมัน
ท่านยังมีสวนกะหล่ำสวนพริกอีกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะคะ สวนพริกนะคะ สวนพริกของ เอ่อคุณแม่บุญมีกับคุณพ่อสำเร็จนะคะ เรามาดูสวนของท่านนะคะ ต้นโกโก้นะคะ เป็นสวนผสมนะคะ มีปลูกต้นหอมด้วยนะคะ ต้นหอมก็สวยงามนะคะ ปลูกต้นหอมผสมกับต้นโกโก้นะคะ นี่นะคะโกโก้อ่าต้นโกโก้ ต้นโกโก้เป็นต้นแบบนี้นะคะแล้วก็ผสมผสาน อ่าข้างๆก็เป็นพริกนะคะแล้วก็ต้นหอมอันนี้ต้นหอมนะคะ หอมที่เราทานนี่แหละนี่เห็นงามดีจังเลย อ่าแล้วก็เป็นกะหล่ำนะคะมาดูสวนกะหล่ำสวนข้าวโพดนะคะอ่า ท่านปลูกข้าวโพดมากมายเลยนะคะนี่สวนพริก อืมสวนพริกสวนกะหล่ำนะคะ ทำหลายอย่างเลยค่ะปลูกต้นโกโก้สลับ แล้วก็ปลูกพริกนะคะพริก อ่าฝั่งโน้นก็เป็นข้าวโพดนะคะท่านทำสวนเกษตรที่ผสมผสานกันค่ะ ต้นโกโก้อีกหน่อยก็เก็บลูกขายแล้วนะคะอันนี้คือ นี่นะคะต้นหอมต้นผักชีสวยงาม ต้นผักชีนะคะ นี่นะคะต้น สวนของคุณพ่อสำเร็จนะคะ วันนี้เราจะมาเก็บพริกกัน เดี๋ยวพ่อจะเก็บพริกนะคะ อันนี้สวนกะหล่ำ โอ้คุณพ่อคุณลำ คุณพ่อสำเร็จ ปลูกกะหล่ำงามแท้
หาเก็บมันหมดแล้วมันออกมันมันหมด
นี่ไง เต็มเลย โอ้เพียบเลย อืมแค่นี้นะคะการเกษตรก็โอ้ยขายได้ไม่รู้เงินเท่าไหร่เนี่ยคุณพ่อขายดิบขายดี เทน้ำเทท่าเลยขายกระหล่ำนะคะ ก็ขายเองเห็นไหม เออท่านทานดีบูนแล้วสามารถมาทำ เกษตรได้ มาได้ตามปกติตามปกติเลยนะคะท่านก็เก็บกระหล่ำอันนี้สวนกระหล่ำของท่านนะคะสวนข้าวโพดของท่านอีกนะคะสวนพริกดูข้างหลังของ พลอยนะคะวันนี้พลอยจะเก็บ จะเก็บพริกด้วยท่านบอกเอาเก็บไปเลยเอาไปกิน <laughs> นี่วิถีชีวิตของคุณพ่อสำเร็จนะคะการทำสวนทำไร่
เก็บไปเลยไม่ขายหรอก
อ่าเพราะว่าท่านก็ทานดีบูนแล้วสุขภาพดีขึ้นสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ ทำผักสวนครัวปลูกผักปลูก ทุกอย่างขายได้หมดนะคะเป็นเงินเป็นทองหมดเลยทุกอย่างนะ การเกษตรนี่ขายได้หมดเลยค่ะสวนผักสวนพริกงาม โกโก้ปลูกผสมผสานกันนะคะนี่คือ วิถีชีวิตของชาวบ้านนะคะ
ของชาวบ้านชื่นชม
ของชาวบ้านชื่นชมของคุณพ่อสำเร็จคุณแม่บุญมีค่ะนี่ค่ะโอ้แขนงหลังจากที่ว่าเก็บ ฝักใหญ่ไปแล้วก็ยังมีแขนงนะคะอ๋อที่ขึ้นอย่างนี้เหรอเขาเรียกแขนงเอาไปผัดน้ำมันหอยเนี่ย
แมนแมน แมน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 
โอ้เมนบอก
แซ่บอร่อย
อืมนอกจากจะกินหัวกะหล่ำแล้วก็ยังกินแขนงได้อีกเนื้อไปผัดน้ำมันหอยอร่อยเนาะ
แขนง เก็บแขนงก็ได้เอาเลยแขนง
ไหน เอาตัวเจ็บให้ไปเอาไปกิน